สวัสดีครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้พาทุกท่านมาร้านกาแฟริมทางกาแฟหม้อต้มนะฮะโมค่าพอต อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับซอยป่าเหมือกลุ่งเจริญเลยโลตัสแม่สายมาหน่อยนึงจะเป็นร้านกาแฟเล็กๆริมทางนะฮะก็เห็นหลายวันแล้วล่ะวันนี้เป็นโอกาสอันดีก็เลยจะมาชิมดูว่ากาแฟโมค่าพอตที่เขาชงด้วยวิธีแบบอิตาลีโบราณเนี่ยจะอร่อยไหมนะฮะจริงๆแล้วการชงกาแฟโมค่าพอตเนี่ยเป็นการชงกาแฟที่ยากมากๆนะฮะมันต้องใช้เครื่องมืออุณหภูมิความร้อนแต่รสชาติที่ได้เนี่ยจะอร่อยอย่าไปดูบรรยากาศอยู่ติดกับริมถนนพหลโยธินเลยนะครับผมเลยโลตัสแม่สายมานิดนึงใครที่อยากจะหาร้านนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูกันวันนี้มีพี่เท็ดดี้มาร่วม ดื่มกาแฟโมค่าพอตกันด้วยครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านนะฮะจะอยู่ริมถนนหน่อยเขามีขายมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะมะพร้าวปั่นนมสดด้วยแล้วก็กาแฟหม้อต้มโมค่าพอต เรามอไซค์จอดไว้ข้างทางตรงนี้แหละแล้วเขามีโครงการคนละครึ่งด้วยร้านเนี้ย พี่เท็ดดี้น่าจะได้สัมภาษณ์ ไปแล้ว โมค่าคอฟฟี่กาแฟหม้อต้ม by นิชา เป็นไงบ้างพี่
กำลังดูวิธีทำอยู่
กำลังทำที่ทำอยู่ใช่ไหม กาแฟสด30 บาท ราคาอันนี้มากเลยนะราคา จับต้องได้มาก
แล้วอันนี้ยังไงต่อ
อันนี้เรากำลังลองเครื่อง
ครับไปไงมาไงครับร้านนี้เล่าที่ไปที่มาหน่อยสิครับ
อ่ะ พอดีต้นเดิมเป็นคนชอบกินกาแฟอะค่ะก็เลยลองซื้อกาแฟมาทานดูก็เลยดูว่าเฮ้ยที่ไหนอร่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อ๋อ อ่าฮะ
match กับรสชาติที่ตัวเองชอบแล้วก็ไปผสมกับของคนอื่นจึงได้รสชาติของตัวเองอะค่ะ
อ๋อกาแฟที่ใช้นี่เป็นกาแฟสายพันธุ์อะไรเอ่ย
เพราะว่า เป็นกาแฟดอยช้าง
กาแฟดอยช้างฮะ
ใช่ค่ะเป็นอาราบิก้า100%ไม่ได้ผสมแต่ว่าทางร้านก็จะมีให้เลือกหลายตัวมีทั้งผสมโรบัสต้ากับอาราบิก้าแล้วก็จะมีคั่วกลางแล้วก็มีคั่วเข้ม
อืม อืม อ๋อ โอเค
ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนนะครับเผื่อใครมาไม่ถูก
ร้านจะอยู่ถ้าเกิดว่ามาทางแม่สายเนาะเลยโลตัสมานะคะเลยสะพานลอยมานิดนึงอยู่ซ้ายมือค่ะใกล้ๆกับพีจีป่าเหมือนแม่สาย
อ่าฮะ โอเคร้านนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างครับแบบชนิดที่ว่าเฮ้ยมาแบบเฮ้ยเป็นหรือเฮ้ยเป็น signature อะไรของที่นี่เลย
Signature จะเป็นน้ำมะพร้าวค่ะน้ำมะพร้าวค่ะ
น้ำมะพร้าว อืม
เราเอาน้ำมะพร้าวสดบ้านแพ้วนะคะมาผสมกับกาแฟซึ่งมันจะได้ความหอมของน้ำมะพร้าวเราก็ไม่ต้องใช้น้ำเชื่อมอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเค
เป็นการลดความหวานของสำหรับผู้ที่ไม่ชอบทานหวานเนาะก็จะได้ความหอมของน้ำมะพร้าวแล้วก็กาแฟสดเข้าไปด้วยอะค่ะ
อ๋อ โอเคแล้วนี่คือกาแฟสดหม้อต้มที่ตอนนี้คือเดือดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือใกล้พร้อมจะทานแล้วใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เริ่มดันขึ้นมาแล้วเนาะ
โอเคโอ้
ตอนนี้เราก็มันดันไปแล้ว
ดันมาแล้ว
เราต้องปิดหม้อก่อนนะคะเพราะว่าจะให้ความร้อนมันดันขึ้นมาเนาะเดี๋ยวพักลงแป๊บนึงนะคะ
ฮะ กาแฟหม้อต้มนี่มันดีมันมีข้อเด่นอะไรยังไงที่แตกต่างจากร้านกาแฟที่เป็นร้านกาแฟใหญ่ๆทั่วไป
สำหรับในความคิดของหนูเนาะหนูคิดว่ากาแฟหม้อต้มมันสะดวกมันสบายมันพกพาไปไหนก็ได้สำหรับคนที่ชอบเดินทางหรือว่าสำหรับใครที่ไม่มีเวลาหรือว่าต้นทุนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถทานเองก็ได้อย่างเงี้ยค่ะง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากเพราะว่าเครื่องมันก็จะใช้อะไรเยอะ
ฮะ เออ ฮะ โอเค
สำหรับยุ่งยากสำหรับคนที่ทำไม่เป็นเนาะแต่หม้อก็คือมีแค่หม้อแล้วก็ไฟแล้วก็น้ำแค่เนี้ยค่ะ
โอเคขอบคุณ
ง่าย
เดี๋ยวพี่เอามะพร้าวครับผม
ๆเป็นมะพร้าวเป็นแบบอเมริกามะพร้าวหรือว่าใส่นมคะ
อเมริกามะพร้าว
อันนี้คือพร้อมดื่มแล้วยังเนี่ย
อเมริกามะพร้าวอันนี้พร้อมแล้วค่ะ
เย็น
พร้อมดื่มแล้วใช่ไหม
เย็นนะครับ
ใช่ค่ะ
40 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช้กาแฟกี่กรัมในร้านหนู
ใช้กาแฟถ้าเป็น pot สาม cup เราจะใช้10 ถึง 15ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็น pot ใหญ่เราก็ใช้20กรัมขึ้นไป
แล้วกาแฟมะพร้าวให้พี่กี่กรัม
อันนี้ให้ขั้นต่ำก็คือ15อยู่แล้ว
15เนาะพี่เอามีคั่วอ่อนไม่มีเนาะ
ค่ะ เป็นคั่วกลางเนาะ
เอาคั่วกลางเน้นทางอ่อนหน่อย
<chuckles> เพราะว่าคั่วกลางไม่คั่วอ่อนไม่มี
พี่อะไรพี่จะติดเปรี้ยวหน่อย
อันนี้จะเป็นคั่วกลางค่ะนี่ก็จะเป็นดอยช้างเหมือนกัน
อ่า อ๋อดอยช้างเหมือนกัน
อันนี้ก็กินคั่วอ่อนนี่กินคั่วเข้ม
ใช่ อ๋อ <chuckles>
ไปด้วยกันก็เลยไม่แย่งกัน
<laughs> มาแย่งกันใช่
ค่ะ
<laughs>
เอาพี่เอากาแฟคั่วกลางเนาะแล้วก็เอาน้ำมะพร้าวเยอะหน่อยเอากาแฟ
ได้ได้ ไม่ใส่น้ำเชื่อมเนาะ
15 กรัม ไม่ใส่น้ำเชื่อม
ลองไม่ใส่น้ำเชื่อมเนาะได้ค่ะ
โอเค ตอนนี้
มาอันนี้ในขั้นตอนอ่ะฮะ
นี่เอา
step ต่อไปของอันนี้คือ
พี่ไม่เอาน้ำเชื่อมไม่เอาอะไรเนาะ
ไม่เอาฮะกาแฟอย่างเดียว
ใส่น้ำเย็นให้มันอันนี้หน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูไปได้สูตรกาแฟพวกนี้มาจากไหน
อ่าหนูก็ดูจาก YouTube บ้างค่ะแล้วก็อยู่ในกลุ่มของพวกคนรักกาแฟพวกชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเพจแล้วก็ไปปรับสูตรกันแล้วก็ถามกันในเพจนะคะก็เลยก็ได้สูตรนี้มา
อ๋อ แล้วหนูเปิดร้านมายังนานยังเนี่ย
หนูเพิ่งเปิดเมื่อประมาณปลายเดือนมกราเองค่ะ
อ๋อปีใหม่แล้วเนาะ 3 เดือน4
ใช่
เดือนแล้ว
จริงๆชอบทานกาแฟมานานแต่ว่าก็คือยังไม่กล้าที่จะเปิดก็คือเราต้องลองก่อนนะคะ
เดี๋ยวถ้า
เราต้องลองก่อนว่า
มีทุนเยอะๆเนี่ยจะไปมีเครื่อง machine มีอะไรขึ้นไหมเนี่ยจะไปเช่าเซ้งร้านอะไรไหมเนี่ยคิดว่าอนาคตข้างหน้าหรือจะ
สูตรไหนอันนี้โอเค อนาคตนี่เนี่ยค่ะอยู่ข้างหลัง
เออ
นี่ค่ะ <chuckles>
จะมาเซ้งแล้วก็เปิดร้านเนาะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีโต๊ะอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะให้ลูกค้านั่งอยู่เราก็นั่งรอให้น้องเนี่ยชงกาแฟให้เรานะครับเราสั่งกาแฟดำ ชงด้วยวิธีโมคาพอตแล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวแล้วก็เย็นท่ามกลางอากาศร้อนและอุแล้วก็ควันไฟแล้วก็หมอกควัน PM 2.5 ค่อนข้างเยอะนะฮะตอนนี้ แล้วก็มานั่งกินกาแฟเย็นๆกับพี่เท็ดดี้นะครับพี่เท็ดดี้ก็
สวัสดีครับร้อนอ่ะไปนั่งตรงนู้นนะ
นี่ ตรงนั้นเย็นใช่ไหมพี่
ที่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งมันจะมีร่มอยู่ตรงนี้ครับ
ต้องมาเช้าๆหน่อย อ๋อเวลา
ครับ ประมาณสัก10 โมงเดี๋ยวตรงนี้จะร่มก็คือทำโต๊ะนั่งได้
ประมาณ 10 โมง เขามีมะพร้าว
ตอนนี้จะแดด <laughs>
อันนี้มะพร้าวถอดลูกใช่ไหมฮะ
ครับผมครับขอเรื่อง
35 บาทเนาะ
35ครับ
นี่35
ครับผม
อ๋อหนูใช้ไฟฟ้าหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ไฟฟ้าเหมือนกัน
เพราะว่าใช่
เอาดึงไฟมาจากไหนอะ
เอาไฟมาจากหม้อหน้าตึกค่ะ
อ๋อเอามีไฟฟ้านะฮะอันนี้ก็ไฟฟ้าใช้ไฟระบบไฟฟ้าอยู่
ไฟฟ้ามันสะดวกค่ะแล้วก็เวลาเราควบคุมอุณหภูมิมันจะง่ายกว่าเตาแก๊ส
มันเสถียรนะเนาะ
เพราะว่าไฟมันมีระดับความร้อนให้
อ๋อ ดีดีดี แต่ถ้าเราใช้พวกเตาถ่านเตาแก๊สอะไรมันก็จะ
มัน
ยากหน่อย
ใช่ค่ะมันควบคุมความร้อนยากหน่อย
ต้นทุนจะสูงกว่าเขาไหมเนี่ย
อะไรนะคะ
ต้นทุนจะสูงกว่าไหม
ต้นทุนถูกกว่าไหมหนูว่ามันก็
พอๆกันใช่ไหมเห็นบางร้านใช้แก๊ส
พอๆกันใช่ค่ะ ใช่บางร้านมาใช้แก๊สใช่ใช่
ใช้มือหมุนอะไรเงี้ย
แต่ว่ามือหมุนมันก็จะช้าหน่อย
เออ อืม
ประมาณ
เอามือหมุนแบบนี้
มันจะช้าหน่อยถ้าตัวนี้
อันนี้เราอันนี้เอามาโชว์ใช่ไหม
แล้วก็ความหยาบมันก็จะต่างกันค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยมันบดละเอียดได้ถึง8ระดับแต่ตัวเนี้ยมันก็คือบดได้ระดับเดียวก็คือได้แค่ไหนก็คือแค่นั้น
อ๋อ อ๋อ โมคาพอตใช้ระดับไหน
มอคค่าพอของหนูจะอยู่ที่ระดับ1.5ถึง2ค่ะจะเท่ากับเมตรทรายไม่ถึงกับละเอียดมากค่ะถ้าหนึ่งนี่คือละเอียดเป็นผงเลยแต่ว่าถ้า1.5ถึง2เนี่ยก็คือจะเท่ากับเม็ดทรายนิด
เอาละเอียดเลยเหรอ อืม ครับ อืมทำไมมาสนใจเรื่องกาแฟจัง
เป็นคนชอบดื่มกาแฟอะค่ะ
เออนี่คุยกันรู้เรื่องเลยนะเนี่ย
เมื่อก่อนไม่กินนะพี่เมื่อก่อนกินกาแฟไม่ได้ใจสั่นก็เลยค่อยๆขยับเป็นผสม
<chuckles> เออ เออ
ช็อกโกแลตผสมโกโก้ผสมอะไรน้ำผลไม้ไปเรื่อยๆค่ะจนเราเริ่มชินก็เลยปรับเป็นกินกาแฟได้
ครับ เก่งขึ้น มีอะไรอเมริกาโน่คาปูชิโน่
ค่ะมีเอสเปรสโซ่มอคค่าลาเต้มีอเมริกาน้ำผึ้งน้ำส้ม
เอสเปรสโซ่มอคค่าลาเต้โอ้มีหมดเลย ถ้าอะไรใช้อะไรตีฟองนมอ่ะ
ใช้ที่ปั่นธรรมดาเนี่ยค่ะแล้วก็ซื้อต้นทุนไม่แพงแค่100
อ๋อ
กว่าบาท
เออ อ๋อเออ
ใช่ค่ะ มีสองอันอันนี้60 บาท
อืมโอ้เก่ง
ค่ะ อันนี้ก็แรงดันสูงเหมือนกันแต่ว่าข้อเสียคือใช้แบตเตอรี่ถ้าแบตหมดก็ต้องผ่านแต่ตัวเนี้ยคือมันชาร์จไฟได้
เออ อืม น้ำเชื่อมใช้น้ำเชื่อมของยี่ห้ออะไร
น้ำเชื่อมใช้ของลินค่ะ
อ๋อของลินเออนะกดเป็นปั๊มเนาะกดปั๊มใช่ไหมด้วน
อ่า
เราต้องแช่เย็นด้วย
เราใช้ถุงอยู่ง่ายเพราะว่ามันได้ปริมาณเยอะแล้วก็มาเทใส่ขวดเอา
อ๋อ <chuckles> อ๋อโอเคก็เก่งมาก <chuckles> โอ้เป็น
แล้วก็ประหยัดต้นทุน
เก่งมากเก่งมากทุกวันนี้ได้ถึง20แก้วอย่างเนี้ยวันหนึ่ง
ค่ะ เพิ่งมาเปิดก็อยู่ที่20ต้นๆยังไม่ถึง30ค่อยๆขยับไป
ขยับเนาะเดี๋ยวก็มีลูกค้าติดอย่างประจำมาเรื่อยๆ
ใช่
<chuckles>
แต่พี่สาวนี่เปิดก่อนเปิดนานแล้วค่ะพี่สาวเขามะพร้าวนี่ช่วงนี้ก็ขายดีหน่อยเพราะว่ามันร้อนเนาะ
เอาพี่สาวนี่ อ๋อ เออใช่ อันนั้นของพี่เขาเนาะ เป็นอเมริกาโน่นะฮะน้องเขากำลังรินกาแฟจากโมคาพอตใส่แก้วกระดาษ
<laughs>
แล้วก็เติมน้ำร้อนก็เสร็จเป็นอเมริกาโน่ น้องเขาคือเรียนกาแฟนะฮะน่าจะรู้สูตรอยู่แล้วเนาะ
สูตรไม่มีสูตรตายตัวค่ะกาแฟ
แล้วแต่คนชอบ
หนูคิดว่าใช่กาแฟจะไม่มีสูตรตายตัวเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนก็ชอบหวานน้อยหวานมากหวานเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางคน เราก็ต้องตามใจลูกค้าแต่ว่าทางร้านก็จะมีสูตรของตัวเอง
อ๋อ ใช่ไหม
ใช่ <laughs> อันนี้ได้แล้วนะคะอเมริกาโน่ร้อน
โอเค อ่ะพี่หนูไปเสิร์ฟเขาป่ะ อันนี้อเมริกาโน่ร้อนเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เราออนไลน์เหรอ
ตอนนี้เราได้กาแฟ signature ของร้านนะครับ ชื่อว่า Moka Coffee กับน้องแนนที่เป็นเจ้าของนะครับ อันนี้เป็น signature เลยคือข้างล่างจะเป็นน้ำมะพร้าวข้างบนจะเป็นกาแฟเป็น layer 2ชั้น แก้วละ40 บาท เป็นกาแฟเย็นนะฮะ จะ ความหวานจากน้ำมะพร้าวแล้วก็ขมนิดหน่อยจากกาแฟ ถือว่าโอเคมากๆ แล้วลองดูของพี่ <laughs> เท็ดดี้ เป็นไงบ้างพี่ <laughs> ถ่ายรูปอยู่นะฮะถ่ายรูป <laughs> หยิบกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปอยู่ น้องแนนใจดีมากนะ แนะนำคนที่จะมาที่อำเภอแม่สายนะฮะเป็นร้านเดียวแห่งแรกเลยแหละของอำเภอแม่สายคือโมค่าก็โมค่า เป็นไงบ้าง
ถือว่าประทับใจนะจริงๆแล้วอ่ะ
อ่า
เวลาที่เราไปร้านใหญ่ๆอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศนั้นมันสวยตกแต่งดีมากเฮ้ยอะไรหรูหราหมาเห่าแต่มาที่เนี่ยเราได้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นกันเองสบายๆนั่งริมทางอาจจะมีเสียงรถเสียงลาบ้างแต่ว่ามีความสุขกับการได้กินที่นี่และอีกอย่างนะเจ้าของร้านอัธยาศัยดีมากๆเลยครับแล้วก็มีของกินให้เราเลือกหลากหลายมาร้อนๆเนี่ยนั่งกินแบบเนี้ย
ครับ อืม ใช่ เนาะ
น้ำมะพร้าวเจอน้ำมะพร้าวเย็นๆเข้าไปเนี่ยเจอกาแฟเย็นๆเข้าไปนะ
มะพร้าว ครับ ครับ
กับบรรยากาศข้างทางเนี่ย
อ่า
ผมถือว่าสบายมากและที่สำคัญนะ
อ่า
ราคาประหยัดมากกาแฟแก้วเนี่ยกาแฟร้อนเนี่ย25 บาท
ไหน
ใช่ไหมแล้วที่สำคัญร้านนี้เขามีคนละครึ่งมีไทยชนะมีเราชนะเข้ามาด้วยก็มานั่งกินสบายๆเลยครับ
เนาะเหมาะสำหรับชิล
สบายมาก
ๆโอ้สดชื่นมากเลยเนี่ยร้อนๆแล้วได้กาแฟเย็น
อืม
ๆเนี่ยก็ฝากด้วยนะครับถ้ามาแม่สาย หรือคนที่อยู่แม่สายเองก็แวะมาดื่มกาแฟ
ลองแวะมาชิมครับแนะนำมากๆเลย Highly recommend เลยร้านนี้ครับ
มี10คะแนนให้กี่คะแนน เต็ม10ให้กี่คะแนนอ่ะต้อง
เต็มสิบให้10เต็มสิบถ้าเรื่องความสบายความรู้สึกเป็นกันเองความรู้สึกรสชาติเนี่ยนะให้10เลย
อ่า ให้10เลยเต็ม
อาจจะถ้าใครแบบติดว่าเฮ้ยแบบจะต้องแบบนั่งสบายสบายหน่อยอะไรนะอาจจะไม่ถูกใจนะ
รู้ อืม
มาปุ๊บอาจจะมีร้อนบ้างแต่ว่าเชื่อเถอะนั่งแป๊บเดียวก็เย็นแล้วล่ะ
ครับ ใช่ใช่นั่งแป๊บเดียวก็เย็น
<laughs> เย็นสบายแล้วล่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ ยังไงวันนี้นะคะก็คือขอฝากร้านกาแฟสดหม้อต้มบายนิชานะคะ แล้วก็ร้านมะพร้าวเป็นมะพร้าวสดจากบ้านแพ้วค่ะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนได้นะคะแม่ค้าใจดีน่ารักราคาเป็นกันเองเริ่มต้นที่ 25 บาทค่ะ เส้นทางมาง่ายๆค่ะ คือเข้าแม่สายเลยโลตัสมานิดเดียวอยู่ซ้ายมือค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดประมาณ9โมงถึง6โมงค่ะ
มีมันหยุดไหม
ไม่มีวันหยุดค่ะแม่ค้าไม่หยุดค่ะ
มี อีกหน่อยต้องทำเพจแล้วนะ
<laughs>
มีค่ะเพจมอก้ามอก้าคอฟฟี่นิชาค่ะ
อือฮึ สะกดด้วย
MOKA COSSEE NICHA ค่ะมอก้าคอฟฟี่นิชาฝากกดไลค์กดติดตามเพจของหนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค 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 จ้า เยี่ยมมาก